กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตามนะคะ เรายังคงเห็นตัวเลขคนที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอยู่เป็นจำนวนมากหลายคนสูญเสียเงินไปจนเกลี้ยงบัญชีสิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็มีนะคะ สืบเนื่องจากว่าบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยมักจะปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน ล่าสุดค่ะทางกระทรวง ดี เอส ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่ามีแอปพลิเคชันอยู่ประมาณ สองร้อย แอปพลิเคชันที่ห้ามโหลดโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้คุณสูญเสียข้อมูลส่วนตัวและอาจทำให้ต้องสูญเงินแบบเกลี้ยงบัญชีไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ขณะนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นบริษัทเอกชน ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ผู้เสียหายแจ้งเหยื่อว่าจะได้รับของรางวัล ถ้าหากหลงเชื่อก็จะหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน จากนั้นให้พิมพ์ชื่อ นามสกุลภาษาอังกฤษ และหมายเลขโทรศัพท์ มิจฉาชีพจะสามารถควบคุมมือถือระยะไกลได้ และจะทำการโอนเงินไปสู่บัญชีเป้าหมายด้วยตนเอง ปรากฏว่าเงินหายไปแบบเกลี้ยงบัญชีค่ะ ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของมาแวร์อันตรายที่มาในรูปแบบของแอปพลิเคชันกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส และสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช.ก็ได้มีการตรวจสอบกันมาโดยตลอด และพบปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้งานโทรศัพท์ที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน ซึ่งถูกระบุว่าสามารถขโมยข้อมูล หรือควบคุมเครื่องโทรศัพท์ได้ ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง มีการเผยแพร่รายชื่อแอปพลิเคชันอันตรายเหล่านี้ ซึ่งก็มีมากกว่า สองร้อย รายการ ทั้งในระบบ iOS และ Android ตามที่ปรากฏใน Facebook ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และ Facebook ของกสมช ดังนั้นจึงขอให้ผู้ใช้งานทำการตรวจสอบ หากพบแอปพลิเคชันดังกล่าวให้ถอนการติดตั้งโดยทันที และควรจะมีการอัปเดตระบบของเครื่องโทรศัพท์ตนเองให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอค่ะ ทั้งนี้ทาง ดี อี เอส ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆลงบนโทรศัพท์มือถือ เพราะอาจจะไปเจอมาแวร์อันตรายได้ เนื่องจากถ้าเกิดมีการโหลดเข้าไปในเครื่อง ก็จะมีโอกาสถูกดูดข้อมูลส่วนบุคคล หรือถูกรีโมทเข้ามาควบคุมมือถือของท่าน ซึ่งถ้าเกิดมีเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะถูกโอนเงินออกไป ที่เรียกกันว่าใช้แอปดูดเงิน และถ้าเกิดพบแอปพลิเคชันเหล่านี้อยู่ในมือถือของท่านให้รีบลบออกโดยขณะนี้ทางกระทรวงมีการประสานกับทาง Play Store และทาง App Store ทั้งหมดแล้วไม่ให้มีแอปพลิเคชันเหล่านี้ในระบบ เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนหลงกลแล้วโหลดเข้าไป นอกจากนี้ยังพบปัญหาการสร้าง เอส เอ็ม เอส โดยใช้ชื่อเดียวกันกับผู้ส่งที่เป็นธนาคาร แพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ และสื่อสังคมออนไลน์ ส่งผลทำให้ผู้รับ เอส เอ็ม เอส เข้าใจผิด และหลงเชื่อว่ามาจากหน่วยงานจริง ซึ่งโดยทั่วไปหน่วยงานส่วนใหญ่ได้มีการออกประกาศ ว่าจะไม่มีการส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส ให้กับผู้รับบริการค่ะ เพราะฉะนั้นต้องย้ำเตือนเลยนะคะว่าพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อคลิกลิงก์ที่มากับ เอส เอ็ม เอส หรือเพิ่มเพื่อนจาก ไลน์ ไอ ดี โดยให้สังเกตรูปแบบเนื้อหาที่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีเกินจริง หรือทำให้หวาดกลัว เช่น คุณได้รับอนุมัติวงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท คลิกลิงก์ หรือโปรดยืนยันรหัสผ่าน มิเช่นนั้นบัญชีของท่านจะถูกระงับการใช้งาน ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี โดยอาจจะตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่ถูกระบุว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาอีกครั้ง น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดค่ะ ทั้งนี้ทางสกมช.ได้มีการรวบรวมรายชื่อบริษัทที่ทำการส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมเหล่านี้ เพื่อหยุดการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการประสานงานกับกสทช.เพื่อขอข้อมูลผู้ให้บริการมือถือทุกค่าย และธุรกิจที่ทำ เอส เอ็ม เอส แล้วปล่อยให้มีการปลอมชื่อออกมา ซึ่งถ้าเกิดทำสำเร็จก็จะไม่มี เอส เอ็ม เอส ปลอมอีกค่ะ นอกจากนี้เรื่องการแอดไลน์ก็เช่นเดียวกัน บางทีมีการส่งไลน์มาก็เป็นไลน์ปลอมให้เข้าไปแอด เห็นชื่อเห็นรูปอาจจะคิดว่าเป็นคนที่เรารู้จักหรือเป็นบริษัทหน่วยงานที่เรารู้จัก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ อย่าไปแอดไลน์ อย่าไปคุยกับคนเหล่านี้ เพราะว่าถ้าเขาพูดคุยเข้ามาส่งข้อความเข้ามา ซึ่งข้อความดังกล่าวเป็นของที่ดีเกินจริง ได้ประโยชน์มากเกินควร ไม่ว่าจะเป็นอาจจะให้กู้เงิน ห้าหมื่น บาท ให้ขายสินค้าในราคาพิเศษถูกมากๆ หรือหลอกว่าจะมีรายได้พิเศษให้เรา ถ้าเราไปทำงานกับเขาไปลงทุนกับเขา พวกนี้มันดีเกินจริง คิดไว้เลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะเป็นมิจฉาชีพสูงมาก จะมาผ่านทางช่องทางไลน์ปลอม หรือ เอส เอ็ม เอส ปลอม เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่ง อย่าไปกดลิงก์ อย่าไปให้ข้อมูลเด็ดขาดค่ะ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดจะติดต่อกับหน่วยงานใดๆก็ตามผ่านช่องทางออนไลน์ ควรติดต่อผ่านแอปพลิเคชันที่ตรวจสอบแล้วว่าเป็นแอปพลิเคชันจริง หรือไปที่เว็บไซต์ของเขา ซึ่งเว็บไซต์ก็ต้องเป็นเว็บจริงด้วย ส่วนวิธีการในการสังเกตนะคะ คือเป็นเว็บที่ลงท้ายด้วย ดอท ที เอช ที เอช ก็คือ Thailand ค่ะ จะเป็นเว็บไซต์ที่จดทะเบียนในประเทศไทย ซึ่งอันนี้ได้มีการตรวจสอบยืนยันตัวตนอย่างถูกต้องและเชื่อถือได้ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนดูที่แอปพลิเคชันที่ท่านคุ้นเคย และใช้งานอยู่เป็นประจำ มีการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนแล้วเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน และไม่ถูกหลอกให้สูญเงิน ส่วนวิธีการในการป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ หนึ่ง ต้องมีสติถ้าหากมีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานใดติดต่อหรือแสดงตัวไม่ว่าเรื่องใดๆ ให้โทรศัพท์สอบถามจากเบอร์กลางของหน่วยงานที่ถูกอ้างถึง สอง ห้ามกดลิงก์หรือติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ทราบที่มาที่ไป รวมถึงไม่ให้มีข้อมูลส่วนตัวใดๆ เมื่อรับสายจากต้นทางที่ไม่ทราบที่มาที่ไปชัดเจน สาม ถ้าหากว่าเผลอกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันแปลกปลอมดังกล่าว ให้รีบลบหรือรีเซ็ตเครื่องใหม่ทันทีค่ะ สี่ หลีกเลี่ยงการติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคารกับบัญชีธนาคารที่มียอดเงินสูง ถ้าหากจำเป็นก็ให้จำกัดยอดวงเงินที่รับความเสี่ยงได้เอาไว้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมขาเห็นรูปแบบการหลอกลวงพี่น้องประชาชนของมิจฉาชีพที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบตลอดเวลาแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วหลักๆเลยค่ะอย่าเปิดเผยข้อมูลของตนเองผ่านทางโซเชียลและอย่าไปกดรับลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆเด็ดขาดเพราะเราอาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้เราต้องรู้เท่าทันจะได้ป้องกันตนเองไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ